กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ที่ฮักแพงมาทุกหมองทุกบอนบ่ว่าฝั่งไทยบ่ว่าฝั่งลาวบ่ว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ลงวัดลงบ้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย อันลงวัดเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้พ่อแม่พี่น้องได้ กินคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าการสร้างศาลาโรงธรรมเฮาก็ยังบ่ทันได้สำเร็จเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยากให้สำเร็จอันทันหลังสงกรานต์เนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิมีงาน ตอนนี้ก็ ลก ขนเป็ดพี่น้องเอ้ย มีอาหารก็คือเป็ดมื้อนี้พี่น้องเฮ็ดให้ชาวบ้านกินเนาะ ให้สร้างให้กินนำกันมาทุกคนนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าอันมีผู้ใหญ่ใจดีจาก อัน เกาหลีเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้ก็คือไอวี่เนาะ ไอวี่จำปาเนาะก็ขอโมขอบใจเพิ่นหลายๆขอบอกขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่เพิ่น อันให้ค่ากับข้าวมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเออหนึ่งพัน
สองร้อย
แรกๆกัน หนึ่งพันสองร้อยนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นหักค่าอัน ค่าลงเพิ่นเนาะพี่เนาะ หักค่าลงเพิ่นเจ็ดสิบห้าบาท การเหลืออยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
งับไป
เศร้าห้าบาทเนาะพี่เนาะ เมื่อนี่ให้อัน สะพินนั่นเพิ่นเป็นมือกล้องพี่น้องเอ้ย
มือกล้องกันผู้ถ่ายกันนี่แต่ก้มก็ลงคน มันก็เลย
เดี๋ยวอันหลังจากว่าเฮ็ดกับข้าวอีหยังแล้วแล้วก็ย่อขู่ย่อคนตอนบ่ายแล้วแหละ เอ่อสามีสิพา บ่แม่นฮอดว่ายามแล้วดอกพี่น้องเอ้ยจักหน่อยนี่สามีเฮ็ดแล้วนี่ก็สิพาพี่น้องไป รีวิวการสร้างศาลาโรงธรรมเฮาว่าฮอดขั้นใดแล้วเนาะพี่น้อง บ่ได้ออกป่าออกโคกพี่น้องเอ้ย มีแต่ลงวัดเดียวนี่ บ่ได้คอยไปอันรีวิวป่าดงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ว่ามีหลายคนที่อยากให้เจ้าแม่ออกไปรีวิวแถวป่าแถวดงหาอยู่หากินเนาะ บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ยากหลายพี่น้อง บ่ได้ไปทางใด ก็เดี๋ยวสิพักเบรกไว้ก่อนนะพี่น้องรอให้ซาโบลงมาเจโบก็ยังบ่ทันได้มาอยู่พี่น้องเอ้ย สงสัยเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้พ่อเพิ่นกินเพราะว่าบ่มีผู้ใดอยู่เพิ่นอยู่แต่กับพ่อสองคนแล้วก็ลูกเนาะพี่น้องเพราะว่าซาบัวพาเพิ่นก็บ่อยู่แล้วเนาะเพิ่นไปเฮ็ดหลายเหตุการณ์ ความจนเนาะ ความจนบีบบังคับพี่น้องเอ้ย หยุดไปก่อนนะพี่น้อง
นมแปดออกมา
ไหนนมแฝดออกมาพี่น้อง
<laughs> ว่ามา
ตอนนี้เฮากำลังหั่นเศษลาบพี่น้องเอ้ย ลาบเป็ดนั่นแหละ โอ้ยอัน อันนี้คือ
อืม
เนื้อเป็ดที่เฮาสิลาบเนาะพี่น้อง
นะน้ำล้นฟ้า น้ำล้นไห
เฮาก็สิหั่น ตอนนี้สบายดีเนี่ยแม่ลอย
สบายดีพี่น้องกำลังเงิน
สบายดีเนี่ยป้านม
กำลังซอยหมักถั่วสิใส่ลาบเป็ด
สบายดี
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกัน
แต่บ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ยลาบเป็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคันสิกินแบบปิ้งแบบย่าง
ลาบเป็ดใส่หมักถั่ว
ผัดบ่พอกันกินพี่น้อง ไหนพูดได้
ใส่ขบมาละ แนวแนวต้มนะ
ใส่หมดแล้วมีแต่ซีมโป้งโลก
จิ้มปงบ่
ซิมบ่พอก็ใส่
ใส่เสร็จจองเลย
เติม
ตอนนี้กำลังผักเที่ยง
กระทะ
ผักเที่ยง อันนี้ก็ในโฮมเนาะ ผ่านลำเงิน เดี๋ยว สิ หยุดไว้ก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่า สิทา ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตอนชุมเพิ่นเริ่มเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันเนาะตอนรอบบ่ายเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาชมเอ่อการสร้างศาลาโรงธรรมเฮาว่าถึงขั้นใดแล้วก็ ตอนนี้กำลังซีทาสีเนาะทาสีแล้วก็เฮ็ดอันกาบบัวเนาะ เฮ็ดกาบบัวกำลังเฮ็ดเนาะ แล้วก็ ทั้งลมนี่ก็สิเฮ็ดตบแต่งสิใส่ลายเนาะพี่น้อง อ่า ตอนนี้ก็กำลังทาสียอดสอผ้าเนาะถ้าผู้ใดใจศรัทธา อยาก ร่วมบริจาคหรือว่า อยากเป็นศรัทธายอดสอผ้าก็โซ่เซินได้เนาะพี่น้องแล้วแต่ศรัทธาเนาะผู้ละขอเซิน ขอเรียนเซินได้เนาะพี่น้องเพราะว่าหลังจากว่าหลังสงกรานต์นี่เฮาก็ สิ แห่โยกยอดสอผ้าเนาะ แต่ยังบ่ระบุว่าบ่ได้บ่ทันระบุว่ามื้อใดเนาะ แต่ว่าฮอดมื้อก็สิได้แจ้งให้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วก็ได้ฟังกันใหม่เนาะพี่น้องว่ามื้อใดกันแน่เนาะตอนนี้เฮากำลัง จัดแจงแต่งล่มแต่งลายเนาะพี่น้อง
เฮ้ยไปถามในเขตอื่นนะ
อันนี้ แต่งลายใส่ หางหงส์
เอาไปเอามา
อันนี้ยอดสอผ้าเก้ายอดเนาะพี่น้องถ้าผู้ใด อยากเป็นศรัทธาอยากมาร่วมกะขอเชิญได้เนาะพี่น้องบ่ว่าฝั่งไทยบ่ว่าฝั่งลาวบ่ว่าต่างประเทศกะ เรียนเชิญได้เนาะพี่น้องทำบุญทางออนไลน์เนาะทาง เฟซบุ๊ก เนาะก็คือเม่พางแก้วมณีเนาะพี่น้องแอดเข้าไปแล้วก็ ถ้าแอดเข้ามาแล้วก็ อ่าให้ระบุเนาะพี่น้องแล้วก็พิมพ์ พิมพ์มาเลยเนาะเดี๋ยวสาวเมสิหลับก็สิขอเป็นสะพานบุญให้เนาะ สิขอเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องหมดทุกหมองทุกบอนเนาะถ้าผู้ใดศรัทธาอยากมาทำบุญรวมทำบุญนำกันเนาะพี่น้อง อันนี้กำลังตกแต่งสิติดลายแล้วก็เฮ็ด อะไรหยังก็เจ้าเอิ้นว่ากาบบัวเนาะ ติดบัวติดอะไรหยังเนาะพี่น้อง
กินแล้ว สี่สิบสามกินบอก
ตอนนี้กำลังผักเที่ยง
คนจะไว
ผักเที่ยง อันนี้ก็ในโฮมเนาะ ผ่านลำเงิน ตอนนี้เขาก็ สิต้มข้าวเปียกตอนรอบบ่ายให้ พี่น้องกินเนาะ ที่ลงมา เห็ดวัดเห็ดว่าพี่น้องเอ้ยเห็ดสลาโรงธรรมเฮาเนาะ
กินน่ะถูก มีเงินนั่น
เฮากะสิขัว เอ่อไก่หรือว่า ใส่เนาะพี่น้องขัวซะก่อนมันจังบ่คาว
อ๋อ สำบายดีเด้อพี่น้อง
ให้เจโบเป็นมือกล้องพี่น้องเว้ย
สบายดีเด้อจ้าท่านผู้ชมอุ้ยเบิ่งนมซะแม่เบิ่งใด
ไม่มีจ้ะนมไม่มี
ไผบอกว่าบ่มี
นมไม่มีแล้วจ้ะ
มี แต่มันไม่ใหญ่ ดึงใจท่านผู้ชมพอ เอฟ ซี บอกว่ามื้อนี้สามีเหงาๆบ่หาวบ่หัน
สามีปวดหัวพี่น้องเอ้ย
เอา เอาสากให้สามีกำอีกแหน่
เมื่อนี้สามีปวดหัวพี่น้อง ปวดหัวข้างเดียวนี่เป็นหวัดได้แล้วสิตาย
ไมเกรนขึ้น
แมนเป็นหวัดใดเจ็บหัวข้างเดียวปวดหัวข้างเดียวนี่พี่น้องลางเทื่อ
คุณระเบียบ
คันเป็นขากๆนั่นคือ เป็นเดือนกับบ่เศร้าพี่น้องเอ้ยสองเดือนกับบ่เศร้า
คุณระเบียบก็บ่ลงมา สาวข่ายก็บ่ลงมาก็เลยเฮ็ดให้สามีเหงาว่าซั่นบ่มีคนหยอก
เมื่อนี้ สามีเป็นลูกมือกันเป็นนั่นมือพี่น้องเอ้ย
อือ คั่วให้มันสุกซะก่อนพี่น้องเพิ่นจั่งสิอั่น
เห็ด กับไข่
เอาลงนี่ต้มน้ำน้ำ โอ้ยหมาก็นอนเฝ้าเต็มอยู่ องครักษ์ มาเผา
ต้มย่อ เจ้าบ้านที่ลงมารวม เห็นได้ไหม โรดีไก่มันก็บ่ได้เปียกแนวนี้ เห็นว่าก็ได้
มันเป็นคนละรสละว่าอันบ่แม่นรสน้ำใส
แต่ถ้าเบื่อแท้
อันนี้มันรสคล้ายๆอั่นเฮ็ดอั่นพะโล้พะเลเนาะ
ตอนนี้ พี่น้องทราบบันที่สว่างก็พากัน เริ่มทยอยขึ้นไปล้างค่าเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ายแล้วเนาะ
แม่น รอบบ่ายแล้ว ฮะ ตกแล้ว
เฮ้ยไปโจมเอาข้าวที่เราล้างน่ะมาไว้สอบถ่านพี่นะเฮ้ย
ไปเจอไหม
อ้าว บ่ มือกล้องเฮ็ดบ่ได้
มือกล้องเห็ดบ่ได้อีกแล้ว
อือ
อุกอ่างเด้ มือกล้องเห็ดบ่ได้พี่น้อง
เนาะพี่น้อง ไปไปคนมาไกลไปไกลมามันสิหล่นซะ
โอ้ย จะลืมเลยให้จดหมายเลย
ไปมาสิสะบัดคนซั้นน่ะมึงบ่ได้กินบัด
โอ้ย
นี่นะโป้งไว้โต๊ะนี่ก็ได้
หลังจากว่าหม้อเดือดแล้วเราก็สิเอาลง เราจังสิเอาตอนไก่ลงเนาะพี่น้อง
น้ำหน่อยเอาเองว่ะ
จักว่า
เห็นบ่ว่านี่บ่มีฮอดน้ำ
ข้าวคือบ่ได้หลาย
เอาน้ำลงอีกเฮ้ยมันครึ่งให้เต็มเพียงคอกระซ้ำเออว่านี่น้ำหน่อยเนาะเห็นบ่น้ำขาวบ่มีฮอดน้ำจนขาวมีแต่ขาวอะนะเนาะ
แม่นนี่ก็ว่าคือกัน มันก็สิจางสักจักหน่อย
จางเอาเกลือลงปลาแดกลง
ก็น้อย
อืม
มาแล้วล่ะเขาอันมันนั่นอืดแล้วมันก็
บ่มีน้ำ
จนเต็มหม้อเนาะเฮ้ย
อืม
มีแต่น้ำมีแต่ข้าว เดี๋ยวอันสิให้เจโบพาพี่น้องไปเบิ่งชมบรรยากาศ อันนะ ตอนสร้างเพิ่นขึ้นหลังคาแล้วก็ สิถ่ายชมบรรยากาศตอนนั้นต้มข้าวเปียกแล้วเนาะพี่น้อง
ถ้าเบิ่งตอนนั้นเป็นหยังตอนย่อข้าวเปียกนั่นเป็นหยัง
บ่เออก็แล้วแต่
อือ เนาะ
อ่ะ
แล้วก็ถ้าเบิ่งตอนเราต้มสุกแล้วก็ตอนไปย่อเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนสามีต้มสุกแล้วก็ไปย่อเนาะพี่น้องเนาะไปเสิร์ฟไหม
จักแล้ว
ตอนนี้ก็สามีเจียวกระเทียมพี่น้องเอ้ย เจียวกระเทียมแล้วก็อันเอาไว้ใส่อัน ตอนอันนี้
แม่น
สิปรุงบ่จั่งใส่กระเทียมเจียวนะเฮ้ย
แม่น
อ๋อไก่เด้เซอเอาลงตอนใด
ไก่กะหม้อเดือด
น้ำเดือดอ๋อ
หม้อเดือดจังสิเทลง
น้ำเดือดเพิ่นจะเอาลงพี่น้อง
อืม <coughs> ตอนนี้เรากำลังจะเอาข้าวลงเนาะพี่น้องต้มข้าวเปียกข้าวพี่น้องเลย หรือว่าต้น
อันนี้ก็คือข้าวที่
แม่นข้าวต้ม เห็ดข้าวต้ม
ล้างมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ตอนนี้กำลังเอาลงนะจ๊ะท่านผู้ชม โอ้มีเวียกกระเจ้าก็เลยให้ต้มข้าวต้มมากินพี่น้องเลย
อาหารว่างบ่
อาหารว่าง อาหารผักๆนี่แหละอาหารเขามันบ่ได้อาหารว่างนะ
อาหารว่างแล้วเฮ้ยตอนนี้ช่วงนี้มันบ่ายสองบ่ายสาม
คนในเมืองเขาเจ้ากินข้าวต้มนี่ก็แล้วเลยเนาะ
มีแรงเหยาะอยู่ดอกหลังจากผู้เมื่อยเพลียเฮ็ดเวียก
ป้าโทษขึ้นลายใช่ปะ
เออดีดีให้มันหลายโลด ย้านแต่มันน้อย
มันจะบ่โลดบ่เฮ้ย
บ่มันบ่ล้น บ่แล้วมันก็บกลง
เงินบ่บ่อิ่มจำว่าน
เมื่อวานนี่ญาติกันกินพี่น้องเอ้ย
ฮอดบ่อิ่มเนาะ
เมื่อวานนี่แซ่บแซ่บแซ่บญาติกันกินได้กินผัวละทับพี่พี่น้องเอ้ยแต่ละคนเจโบมจะได้กินหรือเปล่าเจโบนะ
กินนำเด็กน้อยญาติเด็กน้อยกิน
อ่าเจโบได้กินน้ำเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยแย่แย่งเด็กน้อยกิน
มันเบิดเถย
อันนางไปแย่งซีนเด็กน้อยเลยพี่น้องเอ้ย
เขาเจ้าเฮ็ดหยังซะบ่ฮู้
ว้าเต็มหม้อพี่น้อง
ลายบ่ฮู้เจ้าเบิ่ง
เอ้ย
เต็มหม้อเลย
เอานี่นะหม้อไปล้างน้ำเฮ้ยล้างนี่รถ
ตอนนี้สามีกำลัง ปรุง หม้อเนาะพี่น้องเพราะว่ามัน ต้มสุกแล้วเรียบร้อยแล้ว นางก็สิใส่ กระเทียม
เทียมเจียวพี่น้อง
เจียวลงพี่น้อง
ลงหมดดีบ่เฮ้ย
หอมหอม
หึ
หอมกระเทียมเจียว
ลงหมดดีบ่
เอาเอาจับ
อันนี้ก็ใส่ผักกุ้ยส่าย กุ้ยส่าย
ขึ้นชาย
ขึ้นส่าย
ใช่
บ้านเขาเอิ้นว่าผักตั้งส่าย
แม่นตักทราย
คนไทยนะเขาตั้งโอบ่
บางคน
ทางประเทศไทยเอิ้นกุ้ยส่ายบ่รึหยังเกาะ
คน คน เออคนไทยนั่นเอิ้นนั่นขึ้นช่าย
ตั้งโอ ตั้งโอ
ขึ้นส่าย
แต่ว่าคนลาวเฮาอยู่ทางเมืองน่ะเขาเอิ้นตั้งโอ
ตั้งโอ
แม่น
บ้านเราเอิ้นว่าผักตั้งส่าย
อ่า
อ้าว แล้วแต่ผู้สิเอิ้นเนาะ อืม
สวยงามมากท่านผู้ชม
มากัน
ถ่ายเฮ้ยถ่าย
เอารูปอยู่บ่
เออ สวยปะ
จักสวยบ่สวยแหละ
ไปเอาถ้วย
มัน แต่กินเนาะพี่น้อง น่ารับประทานมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศตอนไปเสิร์ฟเนาะ ตอนนี้สามีกำลังสิตักเสิร์ฟพี่น้อง
อันนี้ไม่ไหนทั่วใส่ ไปคนละตอนเด้อ
ไปเอาแบบนี้มาอีกใบหนึ่งให้ลุงเงิน
เออเอาเอาเอาซองใบใหญ่ๆเนี่ยนี่นะ ให้พ่อบ้านนำเด้ ตักเอาขาวกันเนาะเฮ้ย
ตั้งให้น้องเบียร์เนี่ย
น้ำสิหมดขาวกันยังสิหลายได้อเนาะเฮ้ย
มาตั้งให้น้องเบียร์กัน อืมเขาให้น้อย
เอาให้ในซะแพงถ้วยหนึ่ง
ตัวน้อยก็ได้ เบียร์ท้องหัวใหญ่ดอก
แม่นแม่น
เอาเอา ตัวนี้เอาไปเอาขึ้นใส่อะไรให้ว่าร่วงเด้อ
ตั้งตุ๊ก เออเอา
อันนี้เอามาให้ผู้ใหญ่บ้าน
ใส่
สบายดีไหมเฒ่า
มาดีทุกคน
แม่เฒ่าเซียนพี่น้อง
ทุก เอฟ ซี อยู่ดี
อยู่ดีมีแห้งบ่
ว่าบ่เป็นอยู่ดีมีแห้ง
<laughs> เบียร์อย่าเปิดเพลงลูก ปิด
เอาไปให้อันนี้ไว้
พี่ใส่กระโตกนี่ อืม
ใส่บ่วงซองกะ
เออ ตอนนี้สามีจะไป
อีพ่อเขาบ่ได้ลงมาประมาณ
ตัก ผู้ใหญ่บ้าน
บ่แบ่งไม่ทราบบ่
พอแล้วเอาน้ำนะใส่นี่
เฮ้ยลูกชาวหลานี่เด้
เออเนี่ยนั่นแหละ งาม
แม่เอาข้าวเปียกมาให้กินหน่อย
เอาไป
ใช่
ไปเข้าไป
ไปไหม
ลูกชาวหลาในน้อยนึง
เอาถ้วยมาใส่ซะก่อนมันสิจับไหมฮะกันนั่นน่ะ
ไปไหมไปผู้ใหญ่บ้าน
เอ้ยใส่ถ้วยด้วยนะ ช้อนข้าวเปียกน้ำไว้ช้อนไว้กินนี่เลยเออขันมันเหลือ
<laughs> ตักลง ตักลงก็บกลง บกลงแล้วเด้อ
แต่อันสิบ่พอกันอีกเลยเนาะ
อันยังดำๆน่ะ
แมงวันบ่
ไปเฮ้ยเอาไปผู้บัดนี้
ให้น้องเบียร์ก่อน
เออลูกกูบ่ทันได้ได้
ลูกกูก็ได้
ดำๆนี่มันอยากอยู่บ่วะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเฮาสิไปเสิร์ฟเนาะพี่น้อง ตอนนี้สามีก็กำลังตักเนาะพี่น้องแล้วก็เฮาก็ผู้ย่อไปเสิร์ฟก็ย่อเนาะ
บ่มีน้ำพี่น้องน้ำใส่จนเต็มหม้อ
เห็นบ่ข่อยบอกเจ้าแล้ว
นานมันมันอืดมันมันอืด
สามีข่อยบอกเจ้าแล้วเพลงเฮ้ยหลบออกเด้อ
เออเอาน้ำมาใส่อีกบ่อย อุ้ยให้เปิดเพลง
วังใดนี่ลืมสะแพงเปิด
ยังลายอยู่ให้ทางหลุม
ตักมาตัวตักหลายโพดโอ้ยบ่พอ
ตอนนี้สามีกำลังสิเสิร์ฟ
โอ้ยน้ำบ่มีเอาน้ำมาใส่ละข้างก็ดีไปยัง
เอาถ้วย บ่บ่เศร้าเศร้า
บ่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 เสิร์ฟโลด
เสิร์ฟโลดมึงตักถ้วยใหญ่นะมึงตักหลายก็ได้อ
บ่แล้วตักลายเนี่ยไร
มันมีน้ำลายเนาะ
หลายแล้วมันถ้วยใหญ่ มันถ้วยใหญ่ก็ยังตักหลาย
น้ำมันนอนเทิงบ่
มีแต่น้ำมีแต่ตอนคือกันนั่นแหละนะคะ
น้ำนอนเทิง
อือ
นั่นอยู่ลุ่มน่ะมีแต่ตอน เอาไปจักให้ไว้มันผุละ กินโลดส่ำนี่ก็ได้อื้อ
จะค่อยได้ตอนไม่ได้ตอน
พอแล้ว
อีหยัง
เอ้ามันมันสิพอกันติ
คนมันหลายย้านบ่ทั่วกันเฮ้ย
คนมันหลายอย่างอันนี้
มันสิเบิดหม้อ
ป้านน่ะมึงตีว่ากูเอาถ้วยน้อยๆน้อยๆ
ไม่ใช่แหละคือบ่ได้ตอนจ้ะ
บ่ได้ก็อย่ามันนะ
บ่ได้ก็อย่ามัน
เอาแต่ข้าวแล้วก็พอ
มันบ่คู่กันอยู่แล้วตอนน่ะมันมันบ่หลาย
อือมันบ่คู่อยู่แล้วตอนน่ะคนนั่น
โอ้โหกันมันมีก็เอาใส่เลยเนาะ
เกลือกะตาเออมีกะ ตัวมีตัวบ่แหล้วเนาะสิไปที่พิธีพิถันอยู่หน้ามันขึ้นพอแห้ง
อืม
ถือกบ่ถือกบ่จัก
พอได้กินพอพอแล้วเอา เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย
บ่พอกันอีกแล้ว
กินสร้างก็บ่เหลือกินเสือก็บ่อิ่ม
พ่อก็กินนำกันเอาบ่วงเขานำกัน
คนหลายเด้เฮ้ยเอ้ยย้านบ่ทั่วถึงซ้ำนี่
ย่านบ่พอกันเด้บัดนี้
อืมมันบ่ทั่วถึงหั่นน่ะจังว่าบ่อยากให้ตักหลาย
อืม
มาสวย
ได้มันก็อยากคนละถ้วยละถ้วยเลยนะเฮ้ย
อืม ย้านบ่ได้ย้านผู้ได้กินแล้วได้กินผู้บ่ได้กินแล้วบ่ได้กินนั่น
เสียใจได้บ่
แล้วโลด
จักคนละน้อยนี่ละอ่ะ มันหลายโพดตักก่อนนะ
คนมันบ่แม่นน้อย
โอ้ยน้ำก็บ่มีบาดนี้
น้ำแห้งหม้อ
เอาไปเลยได้เจ้าเอาพี่เด้อทางชุมเขากินเด้อเจ้าเขาจะไปหก
ทางผู้มีจักคนสะแพง
พอมีแห้งเนาะ
สาม
โอ้ยย้านบ่คู่กันเด้เฮ้ยเอ้ย
ผูกเองนะมันมือเท่านี้เลย
ได้กินแต่ผู้ได้กินโอ้ยผู้บ่ได้กินแล้วก็นั่งเบิ่งหมู่แล้วก็บาป หมดแล้วในหม้อนึ่งนะ
หมดพี่น้องเลย
หมดแนวใดน่ะยังบ่ทันได้ก็มี
อ้าวมันหมดก็บ่ได้ก็เฮ็ดได้ถ้ามันหมด
อย่าพาเอาให้มันหมด ขูดออกมา สายเบิ่งค่ะ
โยได้ประมาณสองถ้วยสามถ้วย
โอ้ยก็บาปผู้บ่ทันได้แล้วเราก็บ่กิน
แล้วก็ได้บ่ได้ตอนตัวนี้ก็ได้ตอนแท้
ตัวนี้มีแล้วบ่ตัวนี้เด้มีแล้ว
ตัวนี้บ่วะ ตัวนี้บ่มีตัวนี้
เพราะว่าถ้วยใหญ่นี่มันหกถ้วยเลยเนาะแม่เฒ่าตักน่ะเนาะ
ตัวนี้มี
มีบ่เฮ้ย
หกถ้วยเจ็ดถ้วยมีแต่ถ้วยใหญ่ๆเนาะ
แล้ว
สิได้ที่ทางเทิง
ผู้อยู่ตารางบ่ได้อันนั้นบ่ได้มิดหนังลายผู้อยู่เทิงกินผู้เขาตากแดด
กินอยู่เทิงนี่พวกสามซะอะผู้อยู่
เออ
ผู้บ่ครบก็บ่ได้กิน
ล่างก็อด หมดเลยเด้อหมดหม้อแล้ว
ขูดหมอใส่แล้วพี่น้องเอ้ย
กะโลกกะโลกแล้ว
เด้อเด้อหมดละเด้อนี่เด้อยังไงไปเชื่อเชื่องเด้อ
หมดแล้วหมดแล้วคู่กันอยู่บ่
เจ้าของเห็ดยังบ่ได้กิน <laughs> เบิดแล้ว
อืม
แม่ครัวก็บ่ได้กิน
ผู้เห็ดก็บ่ได้กินดอกบ่ได้กินจักบวง
มันเบิดแล้ว
เสียหัวซบลงมาหนึ่งเลียเอาดอกฮะ
นั่นแล
แมน้
วบอก
ฮะบ่อันทัวใหญ่นะให้พวกทางเขาผู้เขาเห็ดอันนั้นแน่
ล้างในนี่จะน้อย
ผู้อยู่ลุมยังว่าได้นั่งแต่อยู่ในห่มแน่กับป้านั่นอ่า
สั่งเขาอิ่มเลยถึง
นั่นแหละเห็ดแซ่บหลายเห็ดสีเข้มๆ
เทื่อนาเทื่อนาสิเอาเกลือใส่ถุงหนึ่ง
เขาน้อยเขาน้อยเขาน้อย มันจะเข้ม
<laughs> เมื่อวานนี่ก็จนบ่พอกันพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็ได้ต้มแล้วมาเมื่อนี่ก็ได้ต้มย้อนพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เฒ่าแก่ในโฮมแล้วก็พวกสร้างแล้วก็
มื้อนี้ก็หม้อหนึ่งหนึ่ง เพราะว่าก็เจ้าบ่ายมาแล้วก็เจ้าหิวข้าวเนาะ
พวกอัน อันแล้วก็พ่อใหญ่บ้านเพิ่นเนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดแล้วก็ย่อข้าวอันต้มเพิ่นแล้วเพิ่นก็เช้ากินข้าวซะก่อนพี่น้องเอ้ยเช้ากินข้าวสร้างก็กินอยู่เทิง <laughs> สร้างกาบบัวเนาะพี่น้อง
เอา ปิดคลิปไปเลยใช่ไหม
อ่า สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องหักแพงมาถูกหมองถูกบอนเนาะบ่ว่าฝั่งไทยบ่ว่าฝั่งลาวบ่ว่าต่างประเทศเนาะก็กราบอ่าขอมกขอบใจหลายๆที่มา support การดูคลิปการติดตามเนาะอ่าแล้วก็หลังสงกรานต์นี่เฮาก็สิมีการยกยอดเสาผ้าถ้าผู้ใดเอ่อมีใจศรัทธาอยากมาอันอ่าอยากอิหยังก็อยากมาเป็นเจ้าภาพอันยอดสอผ้าก็เรียนเชิญได้เนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ให้ว่าเฮาก็บ่ได้แน่ว่าราคาเท่าใดเนาะก็แล้วแต่ศรัทธาเนาะแล้วแต่ศรัทธาผู้อยากมาบริจาคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีเด้อพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี